ใครที่กำลังมองหาสถานที่จัดงานแต่ง เราคือ All About Wedding บริการด้วยใจทั้ง ห้า สตูดิโอ พร้อมกับประสบการณ์กว่า สิบ ปี เซนโทเปสฮอหนึ่งตอบโจทย์บ่าวสาวที่ต้องการความโอ่อ่าหรูหรา มีห้องพิธีที่รองรับแขกได้ถึง หนึ่งร้อย ท่าน และห้องจัดเลี้ยงสำหรับ ห้าร้อย ท่าน เซนโทเปสฮอสองมีโถงกลางขนาดย่อม โซนห้องพิธีที่สวยงาม บรรยากาศที่แตกต่างจากฮอหนึ่งและห้องจัดเลี้ยงที่ได้แสงธรรมชาติในตอนกลางวัน มีลิฟต์บริการทั้งสองฮอเพชรสตูดิโอตกแต่งสไตล์ colonial ติดริมน้ำพร้อมห้องกระจกจัดพิธีหมั้นที่ชั้น สอง ส่วนโถงจัดเลี้ยงรองรับได้กว่า ห้าร้อย ท่าน The Crystal Studio ให้อารมณ์งานแต่งในสวนท่ามกลางต้นไม้สำหรับบ่าวสาวผู้ชื่นชอบธรรมชาติ แยกห้องพิธีและห้องจัดเลี้ยงออกจากกันอย่างชัดเจน The Emerald Studio ด้วยบรรยากาศของที่สตูดิโอนี้ในวันแต่งบ่าวสาวจะได้เป็นดั่งเจ้าหญิงและเจ้าชายของงาน All About Wedding ห้าสตูห้าสไตล์เข้าชมได้ทุกวันติดตามมาเลย